أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang mulia kepada keluarga Amboto dan juga kepada semua yang bersama di dalam bilik pengajian bahasa Quran pada hari ini. Alhamdulillah. นะครับ พี่น้อง อบต. จะแนะที่เคารพรักทุกท่านนะครับ และพี่น้องที่กำลังอยู่ในห้องเรียนภาษาอัลกุรอานวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หัวข้อใหม่นะครับ Pada hari ini kita nak mai ngaji tajuk baru ataupun cerita baru neh. Tengok sini molek นะครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ Huruf ใหญ่เท่ากับ huruf เล็ก Huruf besar samo dengan huruf haluh. Maka samo duo ni. Neh. Perhati molek samo lagu mano, kita tengok lagi deh. Huruf besar samo dengan huruf haluh. Alif besar samo dengan alif haluh. Waw besar samo dengan waw haluh. Ya besar samo dengan ya haluh. Neh. นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หัวข้อใหม่นะครับ อัลิฟใหญ่จะเท่ากับอัลิฟเล็ก หรืออัลิฟเล็กจะเท่ากับอัลิฟใหญ่นะครับ วาวเล็กจะเท่ากับวาวใหญ่นะครับ ยาใหญ่จะเท่ากับยาเล็ก หรือยาเล็กจะเท่ากับยาใหญ่นะครับ Buleh pehe deh. Sapo tak pehe tanyo deh. Tanyo. Alif besar samo dengan alif haluh ataupun alif haluh samo dengan alif besar. Hok mano dulu pun tak ado apo. Samo, neh, samo. Tulih tak samo haluh dengan besar, tapi baco samo. Neh, neh, นะครับ เขียนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าการอ่านจะเท่ากันนะครับ จะเท่ากับนะครับ Mari kita tengok bersama neh. เรามาดูในอายะห์อัลกุรอานครับ بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم. لو كان معه آلهة كما يقولون. آمنا به وعليه توكلنا.
La yastahyi an yadriba masala. An-nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. Wa qatala Dawudu Jalut. Idh tus'iduna wa la talwuna ala ahad. Qala kam labistum. Qala kam labistum. Alhamdulillah. Deh, yang mano kito ngaji saat ni, huruf halus samo dengan huruf besar นะครับ อย่างที่เราเรียนนะครับ Huruf เล็กจะเท่ากับ huruf ใหญ่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยะใหญ่นะครับ ลาฟารี ยาวสองฮารากะห์นะครับ Yalwuna มีวาวนะครับ หลังดอมมะห์มีวาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวาวเล็กหรือวาวใหญ่นะครับ ต้องอ่านยาวสองฮารากะห์นะครับ Wu, yalwu. Kita tengok pulok. Ma'ahu, sini kito ngaji semula deh. Hu ni yang waw, ado waw haluh, มีวาวเล็กนะครับ อ่านตรงนี้ต้องอ่านสี่หรือห้าฮารากะห์นะครับ Hukum นี้ค่อยบอกวันหลังนะครับ วันนี้ต้อง ตรงนี้นะครับ ต้องอ่านสี่หรือห้าฮารากะห์นะครับ Kana ma'ahu alihatun kama yaqulun. A นะครับ อลิฟใหญ่นะครับ อา อลิฟใหญ่ ตรงนี้ อา อลิฟใหญ่นะครับ ตรงนี้มันนา อลิฟใหญ่ บิฮีนะครับ อลิฟ ยะเล็กนะครับ ก็ต้องยาวสองฮารากะห์นะครับ Bihi. ตรงนี้ฟารี ยะใหญ่ ตรงนี้ยะเล็กนะครับ ตรงนี้ยะเล็กนะครับ ยะhaluh นะ An-nabiyyina mubasysyirina ยะเล็กนะครับ หลังกัสเราะห์มียะ หรือก่อนยะมีกัสเราะห์นะครับ ต้องอ่านยาวสองฮารากะห์ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก่อนยะมีกัสเราะห์นะครับ ต้องอ่านยาว หรือหลังกัสเราะห์มียะต้องอ่านยาวนะครับ An-nabiyyina mubasysyirina. An-nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. ยีกับรีนะครับ ต้องเท่ากัน ยี มุบัชชิรี สองฮารากะห์ ตรงนี้ก็สองฮารากะห์นะครับ นี่วาวเล็กนะครับ นี่วาวเล็ก ตัลวูนา ตัลวูนา นี่อะลิฟเล็กนะครับ กอ สองฮารากะห์ครับ กอลากัม ลานี้สั้นนะครับ หนึ่งฮารากะห์ Qala kam labistum. Qala kam labistum. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้เราต้องจำให้ได้นะครับ ฮุรุฟเล็กจะเท่ากับฮุรุฟใหญ่นะครับ ฮุรุฟอะลิฟเล็กจะเท่ากับอะลิฟใหญ่ วาวเล็กจะเท่ากับวาวใหญ่นะครับ ยะเล็กจะเท่ากับยะใหญ่นะครับ อินชาอัลลอฮ์คงไม่ยากนะครับ เราก็ต้องพยายามอ่านบ่อยๆ นะครับ อย่างเช่น وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم لو كان معه آلهة كما يقولون. ยากูสองนะครับ ลูนี้เราเรียนแล้วเมื่อวานนะครับ ลูนี่อ่านสอง สี่ หรือหกได้นะครับ อินชาอัลลอฮ์คงไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอความบารอกะห์ ขอความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ขอให้มีแด่พี่น้องที่กำลังเรียนอัลกุรอานอยู่นะครับ และก็ขอให้มีแด่พี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับ อินชาอัลลอฮ์ตะอาลานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์